TawanReview สวัสดีครับ เวลาที่เราไปสนามแล้วปรากฏว่าเราเจอปัญหาตัว Elevator ฉีกแบบนี้นะครับ หลุดเป็นชิ้นอย่างนี้เลย เราจะเห็นว่าปกติเนี่ยควรจะเป็นอยู่ลักษณะท่าทางนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นบานพับขึ้นลงแบบนี้ ปรากฏว่า มันฉีกออกมาแบบนี้เลยเนี่ยแบบฉีกเกือบจะตลอดทั้งแนวดู เห็นไหมฮะเนี่ยฉีกแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหาย มันมีปัญหาแค่ฉีกตรงรอยพับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับ วิธีซ่อมง่ายมากนะครับ สามารถซ่อมแล้วบินต่อได้เลย สำหรับวิธีการซ่อมนะครับ เรา ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เราจัดแนวนี้ให้ได้แบบนี้ แล้วเราก็เตรียมตัว เทปใยสับปะรดขึ้นมา เราตัดเป็นชิ้น เล็กๆขึ้นมาก่อนนะครับ แค่นี้พอ แล้วเราก็ จัดตรงนี้ให้เท่ากัน จัดนะครับ แปะไว้1ชิ้น ไม่ต้องอย่าชิดตรงนี้นะฮะ ขยับมาหน่อยหนึ่ง ตรงนี้1ชิ้น ชิ้นที่2นะครับ ขนาดใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ต้องใหญ่มาก มาแปะที่ด้านนี้ ทีนี้เราก็จะได้แนวแล้วนะครับ ทำให้ตัวนี้เขาเสมอกัน เราทำการเช็คก่อนนะครับ ง่ายๆ เราก็ โยกตัว Elevator พับลงดูว่าติดอะไรไหม ขึ้น ได้นะครับ พอจังหวะได้เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เราก็ ตั้งให้ตรงเสมอ นี้เราก็วัดความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ากรณีมีฮอนเนี่ย เราก็ขยับจากฮอนมาถึงตรงนี้แทนประมาณเอา ประมาณเท่านี้ แล้วก็แปะมา แล้วเรามาทำอีกฝั่งด้วย แล้วเราลองเช็คบานพับดูนะครับ ขยับตัว servo ดูซิว่าพับได้ไหม พอเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต่อชุดไฟแล้วเราลองขยับตัว Elevator ดูนะครับ ว่าทำงานได้ปกติไหม ทำงานได้เสร็จเรียบร้อย เราก็ทดสอบบินดูครับ ลองใช้ Elevator นะครับ ดันนะครับ ดึงมาหาตัวตั้งไปข้างหน้า test Elevator เป็นหลักนะครับ up down เนี่ยนะครับ test ไป test มา เอาละครับ ก็ถือว่าการซ่อมใช้ได้และก็สามารถบินได้ตามปกติ แค่นี้เองสามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองแป๊บเดียวนะครับ ใช้อุปกรณ์ไม่มากเลยแค่เทปใยสับปะรดกับตัวกรรไกรแค่นั้น อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ